รายการนิทานอาเซียนเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในรายการ
นิทานอาเซียน
รายการที่จะชวนน้องๆครับไปฟังเรื่องอึ้งทึ่งฮาของทุกประเทศนะครับในกลุ่มอาเซียนของเรานะครับผ่านคำถามสนุกๆด้วยนะ <laughs> ด้วยคำว่าจริงหรือไม่
จัดโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการเช่นเคยนะจ๊ะ
<laughs> แล้วก็พิธีกรคู่ของพี่ต้นวันนี้ก็คือพี่โน้ตครับ
สวัสดีครับเด็กๆวันนี้นะจ๊ะที่โน้ตจะมาทักทายน้องๆเป็นภาษาเพลงกัน
เอายังไงครับพี่โน้ตครับ
เดี๋ยวที่โน้ตนะจ๊ะจะพูดเป็นภาษาทูตให้ต้น แล้วให้ต้นกดเป็นโน้ตดนตรีเป็นภาษาเพลงทักทายกันทันได้ตะ
โอ้โหแน่ชอบท้าทายกลัวที่ไหนฮะ
ได้เลยครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวลองดู <coughs> เดี๋ยวต้นพูดให้นะนะครับ <coughs> เป็นสวัสดีผู้ชายครับ โอ้โหนี่ผู้ชายครับขอผู้หญิงครับ โอ้โหผู้หญิงครับผู้หญิงแบบเสียงสูง โอ้โหอันนี้สวัสดีเยอะมากเลยงั้นเอาสวัสดีผู้ชายดีครับ โอ้เก่งมากผู้หญิง โอ้โหสวัสดีผู้หญิงเสียงสูง โอ้โห เอาผู้ชายสวัสดีผู้หญิงผู้หญิงไม่สวัสดีผู้ชายและผู้ชายไม่สวัสดีผู้หญิง
เล่นเองนะครับ
<laughs> แสดงว่าไม่ได้
ไม่ได้ครับ
<laughs> ถ้าอย่างนั้นเราไปฟังเรื่องอึ้งทึ่งแปลกกันดีกว่าครับพอพี่ต้นว่าเรื่องที่เราเตรียมมาเนี่ย <laughs> พี่โน้ตเนี่ยไม่อึ้งทึ่งแปลกแล้วครับจริงหรือไม่ครับที่เขาบอกว่าบรูไนครับมีทากชนิดหนึ่งครับที่เวลาสืบพันธุ์มันจะยิงศรรักที่เกิดจากแคลเซียมเคลือบด้วยฮอร์โมนสืบพันธุ์ไปที่ทากตัวเมียครับทุกคนเลยเรียกว่าทากนินจา พี่ต้นถามเลยครับว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่ครับ ตอบได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
อ้าวนั่นไงมันโถ งั้นเดี๋ยวเราไปฟังนิทานเรื่องกัปตันเรืออกตัญญูครับเป็นนิทานของบรูไนนะครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นที่มาของการกำเนิดหินรูปเรือจมกลางแม่น้ำบรูไนครับซึ่งตำนานหินรูปเรือสำเภาล่มแห่งบรูไนเนี่ยนะครับก็ก่อกำเนิดจากความรักและความเสียใจของแม่ครับหลังจากนั้นนะเราจะไปพับกระดาษกับพี่ปอมครับวันนี้นะครับเราจะไปพับเป็นชุดคุณแม่กันเลย <laughs> แล้วกลับมาช่วงหน้านะจ๊ะเราจะมาฟังกันครับว่าเรื่องนี้
จริงหรือไม่เย่เย่เย่
ไปชมนิทานกันเลยครับ
ไปเลยจ้า
โอ้โหเราไปชมกันเลย
กาลครั้งหนึ่งในอาเซียน เรื่องกัปตันเรืออกตัญญู นานมาแล้วมีแม่ม่ายคนหนึ่งชื่อดังอัมบนอาศัยอยู่ในหมู่บ้านกลางน้ำกำปงเอเยอร์กับลูกชายชื่อมานิส นางรักลูกชายของนางมากและก็ร้องเพลงกล่อมเข้าเสมอๆว่า มานิสมานิสเด็กน้อยแสนน่ารัก เมื่อมานิสเติบโตขึ้น เขาก็ต้องการออกไปเผชิญโชคชะตาแสวงหาความร่ำรวย นางดังอัมบนอยากเห็นลูกชายมีความสุข จึงจำใจให้ลูกจากไป แม้ใจจริงจะไม่อยากก็ตาม วันเวลาที่เฝ้ารอคอยลูกกลับมา นางจึงได้แต่ร้องเพลงของลูกปลอบใจตัวเอง หลายปีผ่านไป นางยังคงไม่มีข่าวคราวจากมานิส แม่ผู้เฝ้ารอจึงใช้เวลาไปกับการช่วยเหลือผู้ทุกข์ยาก จนไม่เหลือทรัพย์สินใดๆ แต่นางก็ไม่ทุกข์ร้อนและยังคงร้องเพลงมานิส รอคอยการกลับมาของลูกอย่างมีความสุขทุกวัน วันหนึ่งมีเรือสำเภาลำใหญ่มาจอดเทียบท่าที่หมู่บ้านกำปงเอเยอร์ เจ้าของเรือคือมานิส ซึ่งตอนนี้ใครๆก็เรียกเขาว่า นาโคดามานิส นางดังอัมบนพายเรือลำน้อยของนาง ไปยังเรือลำใหญ่ลำนั้นด้วยความตื่นเต้น เธอกำลังจะได้พบหน้ามานิสอันเป็นที่รักแล้ว เมื่อมาโคดามานิสผู้ซึ่งภาคภูมิใจในความร่ำรวยของตัวเองมาก ได้เห็นแม่ที่ทั้งยากจนและก็ดูต่ำต้อย ก็รู้สึกอายมาก จึงประกาศต่อผู้คนรอบข้างว่า ไม่เคยรู้จักผู้หญิงแก่ยากจนคนนี้มาก่อน ผู้เป็นแม่หัวใจสลายด้วยความผิดหวัง จึงออกปากสาปแช่งเรือที่เต็มไปด้วยทรัพย์สินเงินทองซึ่งพรากความรักของลูกชายที่มีต่อนางไป ให้ล่มลงกลางน้ำ และสัญญากับตัวเองว่า จะไม่ร้องเพลงมานิสอีกต่อไป ทันใดนั้น ก็เกิดพายุรุนแรงและฝนตกหนักตามมา เมื่อพายุสงบ เรือสินค้าของมานิสก็หายไป และปรากฏหินก้อนใหญ่คล้ายเรือสำเภาล่มขึ้นแทนที่ ปัจจุบันหินก้อนนั้นรู้จักกันในชื่อยงบาตู ซึ่งโผล่โดดเด่นอยู่กลางแม่น้ำบรูไน
สวัสดีครับ ช่วงกระดาษพับรับอาเซียนกับพี่ปอมวันนี้นะครับ เราได้รับแรงบันดาลใจจากนิทานเรื่องกัปตันเรืออกตัญญูนะครับ พี่ปอมเลยคิดว่า ถ้าเกิดว่ากัปตันเรือไม่อกตัญญูเนี่ยน่าจะหาชุดสวยๆมาให้คุณแม่นะครับ วันนี้เตรียมแบบพับชุดกระโปรงแสนสวยสำหรับคุณแม่มาฝากน้องๆนะครับ เราเริ่มจากกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสอีกเช่นเคยแบบนี้ จากนั้นนะครับให้เราพับครึ่งครับ พับครึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เพื่อหาเส้นกึ่งกลางนะครับ จากนั้นเปิดออก แล้วก็พับขอบเข้ามานะครับ เหมือนกับบานประตูที่ปิดเข้าหากัน ปิดทางขวาแล้วก็ปิดทางซ้าย จากนั้นพับครึ่งนะครับ จากด้านล่างขึ้นไปหาด้านบน ขั้นตอนนี้ก็เพื่อทำรอยเอาไว้ก่อน จากนั้นเปิดออก เราจะพับมุมนะครับ มุมนี้ มุมที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ พลิกออกด้านข้าง น้องๆเดาได้เลยใช่ไหมครับว่านี่ก็จะกลายเป็นกระโปรงให้กับชุดคุณแม่นั่นเอง เอาละได้กระโปรงละ ทีนี้แขนเสื้อนะครับ เป็นชุดที่มีแขนเสื้อด้วย ให้เราแหวกมุมทางด้านบน แหวกออกด้านข้างเหมือนกัน แต่คราวนี้เรากะประมาณให้แขนเสื้อเนี่ยเกินออกไปเพียงเล็กน้อย เอาละ ตรงเอวนะครับ เดี๋ยวเราพับแบบซิกแซกนะครับ คือพับขึ้น แล้วก็พับลง จะได้เกิดเป็นรอยขอบเอว ตรงขอบตรงนี้เราสามารถที่จะพับล็อกได้นะครับ เช่นพับลงมา ล็อกไม่ให้กระดาษเนี่ยเคลื่อน ไหนลองพลิกมาดูด้านหน้าสิครับ เกือบจะเสร็จแล้วมีชุดนะครับมีกระโปรงแล้ว น่าจะมีปกเสื้อสักหน่อยนะครับ เราขอใช้กรรไกรนะครับ ตัด เล็กน้อยนะครับ ตรงเส้นกึ่งกลางแล้วก็แหวกออกกลายเป็นปกเสื้อ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ชุดกระโปรงแสนสวยของคุณแม่นะครับหวังว่าน้องๆจะชอบกันนะครับแล้วมาพบกันใหม่กับพี่ปอมในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ
โอ้โห รายการของเราสนุกจริงๆนะจ๊ะน้องๆจ๋า
โอ้โหแน่นอนครับใครๆมาดูรายการเรานะครับก็บอกว่าสนุกสนานครับ
แต่ว่าเราไม่ได้มีแค่ความสนุกสนานอย่างเดียวนะจ๊ะเพราะว่าที่ถงนี้สาระความรู้เกี่ยวกับประเทศบรูไนนั้นเล่าให้น้องๆฟังด้วยนะจ๊ะ
อุ้ยถ้าอย่างนั้นไปชมเกร็ดความรู้อาเซียนจากพี่พงษ์กันเลยครับ
แล้วไปสนุกกันต่อกับการประดิษฐ์ของเล่นกับทีโน่ในช่วงสนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นเลยนะจ๊ะวันนี้ทำพวงกุญแจรูปด้านกันเลยทีเดียวเชียว
โอ้โหถ้าสนุกอย่างนี้แล้วรอกันไม่ไหวแล้วครับไปชมกันเลยครับ
ไปเลยจ้า เกร็ดความรู้อาเซียน เกร็ดความรู้ประเทศบรูไน อาหารประจำชาติ เรียกว่าอัมบูยัต ทำมาจากแป้งสาคูมีลักษณะเหนียวข้น และมีรสชาตินะจ๊ะแล้วก็รับประทานโดยใช้ไม้ไผ่ที่นิตรายแยกออกจากกันคล้ายตะเกียบ ม้วนแป้งขึ้นมาแล้วจิ้นกับซอสเปรี้ยวทานคู่กับเครื่องเคียงอีก 3-4 อย่างเช่นแตงกวาถั่วฝักยาวตลาดทอดเป็นต้นโอ้น่ากินนะ สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญคือมัสยิดสุลต่านโอนาอาลีไซซุดดิน หรือว่าเราเรียกสั้นๆว่ามัสยิดทองคำ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองหลวงริมฝั่งแม่น้ำบรูไน มีสถาปัตยกรรมแบบอิสลามยอดโดมหุ้มด้วยทองคำ มัสยิดโอมานอาลีไซฟุดดินเป็นมัสยิดเก่าแก่และเป็นที่เคารพสักการะของชาวบรูไน ออกแบบและดำเนินการสร้างโดยสุลต่านโอมาอาลีไซฟุดดินที่ 3 มีความงดงามจนได้ชื่อว่าเป็นมินิทัชมาฮาลเลย กัมปุงไอเยอร์ เป็นหมู่บ้านกลางน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่บริเวณปากแม่น้ำบรูไนมีประชากรอาศัยอยู่1 ใน 10ของประชากรทั้งประเทศ ด้านหนึ่งยังคงรักษาเอกลักษณ์ดั้งเดิมไว้เป็นอย่างดีได้ชื่อว่าเป็นเวนิสตะวันออก พิพิธภัณฑ์โรยัลเรกกาเรีย ตั้งอยู่ใจกลางกรุงดันดาเสรีเดกาวันได้รับการโหวตเลยนะจ๊ะจากประเทศสมาชิกอาเซียนว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่น่าเที่ยวชมมากที่สุด ภายในนะจ๊ะเขาก็จะรวบรวมของใช้ของส่วนพระองค์ขององค์สุลต่านองค์ปัจจุบันเช่นชุดสีทองที่พระองค์สวมใส่ในครั้งที่ทรงขึ้นครองราชย์หรือว่าก็จะเป็นเครื่อง บรรณาการจากทุนันประเทศต่างๆด้วย
สนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นกับพี่โม่ วันนี้เสนอ พวงกุญแจรูปบ้าน
สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้พี่โม่ในช่วงสนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นจะมาสอนทำพวงกุญแจเป็นรูปบ้านจากเศษผ้าค่ะ น่ารักไหมคะทำง่ายนิดเดียวค่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าเรามีอุปกรณ์อะไรบ้าง อย่างแรกมีเศษผ้าค่ะสองสีเพื่อเราจะทำเป็นตัวบ้านกับหลังคานะคะ แล้วก็ใยสังเคราะห์ค่ะ แล้วก็เชือกค่ะ แล้วก็ผ้าสักหลาดค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกเราทำเป็นตัวบ้านก่อนค่ะชิ้นสี่เหลี่ยมอันนี้ ก็จะตัดผ้าเราทบผ้าค่ะให้เป็นหน้ากับหลังนะคะ ทีนี้เราจะได้เป็นชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาประกบกัน เดี๋ยวเราจะเย็บง่ายๆชิ้นเล็กแค่นี้เป็นตัวบ้านนะคะส่วนหลังคาบ้านก็ใช้ผ้าอีกลายหนึ่งทำหลังคา ตอนทำหลังคาเราก็จะตัดเป็นสามเหลี่ยมค่ะ ขนาดก็ใกล้เคียงกับตัวบ้านนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราลองทาบดูจะเป็นบ้านประมาณแบบนี้ ทีนี้ก็เย็บด้านที่เป็นตัวบ้านนะคะเสร็จแล้วก็เย็บตัวหลังคา เพื่อเราจะใส่ใยสังเคราะห์เข้าไปข้างในจะนุ่มๆเหมือนหมอนค่ะ ทั้งด้านที่เป็นตัวบ้านและทั้งที่เป็นหลังคานะคะ พอเราได้ตัวบ้านแล้วนะคะกับหลังคานะคะเราก็จะมาเย็บประกบกันอย่างนี้ และเอาเชือกสีขาวหรือเชือกที่มีอยู่แล้วเนี่ยค่ะอะไรก็ได้เอามาเย็บติดตรงปลายตรงหัวของหลังคาจั่วบ้านนะคะตรงนี้ เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็น บ้านแบบนี้นะคะ มีหลังคา มีตัวบ้านแล้วก็มีสายเอาไว้ห้อยพวงกุญแจ นะคะ แล้วทีนี้เราก็มาตกแต่งด้านข้างหน้าบ้าน มีประตูบ้านอะไรจากเศษผ้าเนี่ยค่ะ เราอาจจะเอา สองสี ประตูบ้านสีหนึ่ง ทำเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เป็นประตูบ้านนะคะ แล้วก็มีหัวใจเล็กๆอันนึง ค่ะ พอได้2ชิ้นนี้แล้วเราก็มาติดกาวนะคะ เพื่อจะติดไปบนตัวบ้านค่ะ เพิ่มสีสันให้บ้านดูน่ารัก เสร็จแล้วนะคะ เราจะได้พวงกุญแจรูปบ้าน จากเศษผ้าค่ะ สำหรับน้องๆที่มีของเหลือใช้ เก็บไว้นะคะ เป็นการช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัด แล้วเราเอามาทำของเล่น สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้ว พบกับพี่โม่ในช่วง สนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ
โอ้โห น้องๆครับ ที่ต้นนะจ๊ะยังมีนิทานสนุกสนุกให้ชมอีกเยอะเลยนะจ๊ะ
โอ้ยถ้าอย่างนั้นแล้วก็ไปชมกันเลยครับ
ไปเลยจ้า
เล่นดนตรีหน่อยไหม เล่นอย่างนี้ตลอดเลย ไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยาก หมายความว่าการอบรมสั่งสอนเด็กๆหรือผู้อาวุโสน้อยเพื่อให้ประพฤติในสิ่งที่ถูกที่ควร ทำได้ง่ายกว่าการอบรมสั่งสอนผู้ใหญ่หรือผู้ที่อาวุโสมาก เปรียบอายุของคนกับไม้ เมื่ออายุยังน้อยก็ยังอ่อนนะจ๊ะ สามารถดัดง่ายตามใจ แต่เมื่ออายุมากขึ้นนะจ๊ะไม้ก็เริ่มแข็ง คิดจะประดัดไปทางใดก็ยากเต็มทีเลยจ้ะ อ้อยเข้าปากช้าง หมายความว่า สิ่งของหรือผลประโยชน์ ที่ตกอยู่ในกำมือของผู้อื่นแล้วย่อมไม่ได้กลับคืนมาง่ายๆ เปรียบกับอ้อยนะจ๊ะซึ่งเป็นอาหารที่ช้างชอบกิน เมื่อเข้าปากช้างไปแล้ว ย่อมง้างเอาออกมาไม่ได้ง่ายๆ เจ้าไม่มีศาลส้มพานไม่มีวัด หมายความว่า ผู้ที่สูญเสียอำนาจจนไม่มีใครให้ความเคารพนับถือหรือไม่มีหลักแหล่งที่พักพิง เจ้าในที่นี้หมายถึงเจ้าที่เจ้าทางเทวดาอารักษ์ที่ชาวไทยเชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีตัวตนอยู่ณที่ใดแห่งหนึ่ง โดยทั่วไปนิยมสร้างศาลไว้ประจำบ้านและทำพิธีอัญเชิญให้เจ้าเข้ามาสิงสถิตอยู่ที่ศาลนั้นเพื่อให้คนในบ้านกราบไหว้ขอพรและช่วยปกปักรักษาเคหสถานนั้น สมภารหมายถึงพระที่เป็นเจ้าอาวาสต้องพำนักประจำอยู่ที่วัด เจ้าที่ไร้สารหรือสมภารที่ไม่มีวัดอยู่จึงเปรียบกับผู้ที่สูญเสียอำนาจจนไม่มีอิทธิพลที่จะทำการใดๆต่อไปหรือในบริบทหนึ่งจะใช้กับผู้ที่ไม่มีที่อยู่ประจำเป็นหลักแหล่งจ้ะ ผ้าคีริ้วห่อทอง หมายความว่าผู้ที่มีทรัพย์สินมากแต่แต่งตัวซอมซ้อเปรียบกับการนำผ้าคีริ้วมาห่อทองคำที่เป็นสมบัติล้ำค่าไว้ อาจเพื่อต้องการปกปิดฐานะที่แท้จริงของตนไม่ให้ใครรู้ หรืออาจใช้ในบริบทของการกล่าวถึงนิสัยใจคอว่าเป็นคนยากจนแต่มีจิตใจที่งดงามจ้า
โอ้โหยน้องๆครับเราจะได้รู้กันแล้วนะจ๊ะว่าทากนินจาเป็นเรื่องจริงหรือไม่
น้องๆครับและเรื่องนี้เป็นเรื่อง ไม่จริงครับ
อ้าวนั่นไงว่าแล้วเนี่ยโอ้ย
น้องๆครับถ้านินจาเนี่ยมีจริงนะครับแต่ไม่ได้อยู่ที่บรูไนครับแต่อยู่ที่ประเทศมาเลเซียจ้าโอ้โหมีจริงแต่อีกประเทศหนึ่งนะ
จ้ะแล้วเด็กๆอย่าลืมนะจ๊ะดูรายการของเราแล้วนะจ๊ะเวลาคุณพ่อคุณแม่ให้เงินแต่โรงเรียนอย่าลืมประหยัดกันด้วยนะจ๊ะต้องอดออมนะจ๊ะเพราะการประหยัดจะทำให้น้องๆมีเงินเก็บไว้ใช้นะจ๊ะโอ้ดังนั้นตอนนี้เราจะแจกซีกันได้เลยนิทานดีๆน่ารักจ้า และนิทานที่จะแจกวันนี้ก็คือเล่มนี้เลยจ้ะติ้ง
เล่มแรกเลยครับ นี่ครับขยะแปลงร่างนะครับชุดรางวัลแว่นแก้วครั้งที่10นะครับขอบคุณสำนักพิมพ์นามีบุ๊กมากนะครับที่มอบให้กับเรานะครับ
ขอบคุณนะครับ และเล่นต่อไปได้แก่ติ้ง
นี่เลยครับพ่อกากลับใจนะครับต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์สถาพรบุ๊กมากนะครับที่มอบให้กับเราขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับและเล่นต่อไป ได้แก่ติ้ง
แก๊งรถซิ่งวิ่งซ่าสุดหรรษานะครับแหมเป็นหนังสือที่มาพร้อมกับซีดีด้วยนะครับขอบคุณบริษัท C Education จำกัดมหาชนครับขอบคุณมากครับ
และเล่นต่อไป ติ้ง
นิทานอีสปปั้นฝันนะครับเรื่องมดกับตั๊กแตนนะครับขอขอบคุณสำนักพิมพ์ปั้นฝันนะครับขอบคุณมากๆครับ
เล่นต่อไปจ้ะติ้ง
นี่โอ้โหเล่มนี้นี่หนามากนะครับไปอ่านสนุกเลยนะครับร้อยแหล่งเยือนบ้านของสัตว์แปลกนานาชนิดนะครับนี่ก็เป็นเล่ม2แล้วนะครับขอบคุณบริษัทสกายบุ๊กจำกัดนะครับขอบคุณมากนะครับ
แล้วน้องๆคนไหนนะจ๊ะที่สนใจอยากร่วมสนุกง่ายนักเลยนะจ๊ะแค่น้องเล่านิทานนะจ๊ะแล้วก็ถ่ายเป็นวิดีโออัพขึ้น YouTube นะจ๊ะแล้วเอาลิงก์เนี่ยนะแชร์ใน Facebook ของเรานะจ๊ะแล้วอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะจ๊ะ ยังไม่พอเรานี่แจกกันอีก
โอ้ใช่ครับแล้วก็เป็นกระเป๋าใบนี้นี่เองสวยงามมากเลยนะครับกติการ่วมสนุกง่ายๆมากนะครับน้องๆนั่นก็คือให้น้องๆนะครับ ประดิษฐ์ของเล่นนะครับจากของเหลือใช้ครับแล้วก็ถ่ายรูปนะจ๊ะแล้วไปโพสต์ได้ใน Facebook ของเราจ้ะอันไหนที่ถูกอกถูกใจพี่โม่นะครับก็รับกระเป๋ากันไปเลยนะจ๊ะ
อ้าววันนี้นะจ๊ะเวลาหมดลงแล้วพบกันในคราวหน้ากับรายการนิทานอาเซียน
วันนี้ลากันไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
โชว์หน่อยโชว์หน่อย เล่นเหมือนเดิมตลอดเลย
ได้แค่นี้ ตอนหน้าพบกับนิทานประเทศศิลปินเรื่องกำเนิดค้างคาวและช่วงกระดาษทัดรัฐอาเซียนที่ตอนนะจ๊ะจะน่าสอนทอดค้างคาวกันเลยทีเดียวเชียวโอ้ยและใครที่ชื่นชอบเก็บความรู้อาเซียนเรามีความรู้เกี่ยวกับประเทศศิลปินมาสากันและใครที่สนุกอยากสนุกกับการประดิษฐ์ของเล่นกิโน่แล้วก็เราจะนะท่านตราหนึกกันโอ้โห จะเต้นยังไงไปดูกันนะจ๊ะอะฮะอะฮะ